วันนี้เนี่ยมีรายงานนะคะว่ารัฐบาลสหรัฐและสหราชอาณาจักรประกาศมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหญ่นะคะสำหรับเครือข่าย อาชญากรรมไซเบอร์นะคะเป็นอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในฐานะที่เป็นศูนย์หลอกลวงออนไลน์นะคะขนาดใหญ่เลยทั้งการใช้แรงงานที่ถูกค้ามนุษย์มาบังคับให้ก่ออาชญากรรมออนไลน์นั่นเองค่ะซึ่งรายงานของคณะทางกระทรวงการคลังของสหรัฐเนี่ยระบุถึงการตัดขาดกลุ่มธุรกิจนะคะของฮุนกรุ๊ปค่ะเหตุเพราะหลักฐานก่อนหน้านี้พบว่า
อืม อืมๆ ค่ะ อืม
บริษัททางการเงินดังกล่าวเนี่ยเขามีสำนักงานใหญ่อยู่ในกัมพูชานะคะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินให้กับทางเกาหลีเหนือแล้วก็ขบวนการหลอกลวงออนไลน์มูลค่าการฟอกเงินผ่านกลุ่มฮุนกรุ๊ปเนี่ยนะคะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2021 จนถึงล่าสุดเนี่ยสูงถึง 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็มีการประกาศคว่ำบาตรกลุ่มเครือข่ายธุรกิจในกัมพูชาที่มีชื่อว่า
อืมๆ
Prince Group ด้วยนะคะซึ่งก็พบว่ามีนักธุรกิจสัญชาติจีนเป็น
อืมๆ
CEO ด้วยขณะที่ทางด้านของรัฐบาลอังกฤษนะคะหรือสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาเปิดเผยว่าศูนย์หลอกลวงออนไลน์ขนาดใหญ่เหล่านี้ตั้งอยู่ในพื้นที่นะคะก็จะมีกัมพูชามีเมียนมาด้วยมีประเทศอื่นๆในภูมิภาคนะคะวิธีการหลอกลวงก็โดยการโพสต์โฆษณางานบอกว่างานสบายเงินดีหลอกให้คนสมัครเข้ามาทำงานก่อนที่พอเขาหลงมาเป็นเหยื่อปุ๊บเนี่ยก็ถูกบังคับค่ะให้มาเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงออนไลน์นะคะ
อืม อืม อืม
เช่นการแกล้งทำความรู้จักกับเหยื่อในรูปแบบของรักออนไลน์หรือ romance scam แล้วก็ชักชวนให้มาลงทุนแพลตฟอร์มคริปโต
ค่ะ อืม
เป็นคริปโตปลอมด้วยนะคุณแม่นะคะสร้างความเสียหายสะเทือนไปทั่วโลกเลย
อ๋อจ้ะ ทั่วโลกอืม
Prince Group เนี่ยทำธุรกิจหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นบันเทิงอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจการเงินในกัมพูชาและเป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ทำหน้าที่ดำเนินการจัดการฐานของขบวนการสแกมเมอร์ขนาดใหญ่ระดับอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ทางการสหรัฐเนี่ยพบว่า Prince Group สร้างเครือข่ายธุรกิจไปทั่วโลกเพื่อพยายามจะฟอกเงินที่มันผิดกฎหมายให้กลายเป็นเงินที่ถูกกฎหมายแล้วก็มีเครือข่ายนะคะทั้งในประเทศลาวฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์เกาะเคแมนปาเลาหมู่เกาะบริติชเวอร์จินอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
อืม อืม ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ใช่ค่ะก็เลยตัดสินใจจับมือกันแล้วก็จะดำเนินการกับกลุ่มทุนที่อยู่ในกัมพูชาอย่างจริงจังนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ